ขอคั่นเวลาสักครู่นะครับ ตอนนี้ Razer Pin ได้มีโปรโมชั่นใหม่ให้เราเติมเกมได้อย่างถูกขึ้นนะครับผม โดยไปทางซ้ายมือรูปตัว E เลยนะครับ ใครที่ไม่สามารถเข้าได้ก็โหลดโปรแกรมจำลอง Nox เก้ามาลองใช้ดูนะครับ มีตัว E นี้ใช้แน่นอนนะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ ไปที่เติมเงิน แล้วก็ไปที่เติมเงินเกมนะครับ แล้วเติมถูกยังไม่พอนะครับ ตอนนี้เว็บ eFun นะครับได้มีอีเวนต์เติมที่ eFun นะครับ ทุกยอดรับฟรีโบนัส สิบเอ็ด หยกหินวิญญาณนั่นเองนะครับผม เติมกี่บาทก็ได้ครับ ได้หินโบนัสไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ยนะครับ วิธีการเติมก็กดไปที่ Razer Pin แล้วก็ไปที่คำว่ายืนยัน หลังจากนั้นคุณก็กดเข้าไปนะครับ จะมี serial กับ PIN ให้คุณกรอกเข้าไปนะครับ โดยรหัสนี้จะหาจากไหนได้บ้างนะครับ ก็มีร้านจำหน่ายเติมเกมทั่วไปเลยครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ และผมขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเกมเติมเกมแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ที่นี่เลยครับ Easy Card นั่นเอง นี่นะครับ เว็บสวยงาม ก็ไปที่เครดิตนะครับ แล้วก็เข้าสมัครด้วย Facebook นั่นเอง หลังจากนั้นก็ไปที่เติมเครดิตครับ แล้วก็ไปที่พร้อมเพย์แล้วก็พิมพ์จำนวนที่เราต้องการไปครับหนึ่งร้อยบาทสมมตินะครับ กดยืนยัน แล้วเราก็เอาแอปธนาคารนะครับ สแกนจ่ายเอานะครับผม เพียงเท่านี้คุณก็ได้เครดิตมาซื้อบัตร Razer Pin ก็กดไปที่บัตรเติมเงิน แล้วก็ไปที่ Razer Pin แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการครับ ราคาก็จะถูกกว่าปกตินะครับ ก็ ห้าสิบ เหลือ สี่สิบเก้า นะครับ ห้าพัน เหลือ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เห็นไหมครับ มันก็จะถูกมากเลย ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกครับผม หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันในการซื้อครับ คุณจะได้รหัส serial แล้วก็ PIN ไปนะครับ แล้วเราก็กรอกเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ คุณจะได้หยกมาอยู่ใน ไอ ดี ของท่านแล้วครับ โดย Razer Pin นะครับได้แจกบัตรมาให้เรานะครับ คนละร้อยบาทด้วยนะครับจำนวนรางวัลนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะให้ก่อน สองร้อย บาทนะครับ ใครดูคลิปไม่จบก็จะอดไปนะครับ อยู่ภายในคลิปนี่แหละนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะได้มีมาแจกอีก โอเค เริ่มกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพวกผม JAMESMER STUDIO นะครับ วันนี้พบกับเกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับ วันนี้ผมจะมาลงลึกเรื่อง rune กันดีกว่านะครับ จะขอลงลึกเพียงแค่โซทองแล้วก็โซม่วงนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสถานะด้วยนะครับ ว่าสถานะของเกมนี้มีอะไรบ้างและทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าสถานะของแต่ละเกมนั้นไม่เหมือนกัน อย่างเช่นฮิตคือการตีอ่าเกมอื่นนะครับฮิตคือการตีหรือการแม่นยำนั่นเองนะครับ แต่เกมนี้ก็คือเอฟเฟกต์นะครับอ่านะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าสถานะของเกมนี้ทำหน้าที่อย่างไรบ้างกันนะครับ ดูแต่ rune แรกเลยดีกว่านะครับถลึงตานะครับทำให้ ดี เอ็ม จี นะ damage นะครับ Fury Attack Fury ก็คือ skill นะครับ skill skill damage นั่นเองนะครับของตัวเองเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์นั้นหมายความว่าตาถลึงอันนี้นะครับจะใส่กับตัวละครที่ skill แรงๆอ่ะนะครับวิธีการดูเราไปที่ skill ของเขานะครับแล้วก็ไปที่นี่ครับ Fury Attack แล้วเลื่อนไปล่างสุดครับผมนี่นะครับ damage skill ส องร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมบวก หนึ่งพัน อ่าอันนี้คือแรงสุดแล้วของผมนะครับอ่ะอย่างเช่นผมไปดูของเบียคุยะนะครับเบียคุยะเพิ่งจะทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เองเห็นไหมครับว่ามันต่างกันนะครับแต่ว่าอย่าอย่ามองอย่างนี้นะครับอันนี้คือตีหมู่อันนี้คือตีเดี่ยวนะครับ damage จะต่างกันนั่นเองนะครับส่วนของเบียคุยะใส่ได้ไหมใส่ได้เหมือนกันครับแต่เบียคุยะถ้าตัวตีหมู่ของเกมนี้ใส่ critical จะเจ๋งกว่านะครับส่วน critical เน้นทำอ่าเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่าของ damage ที่เราทำอย่างเช่นเราตี หมื่น นะครับอ่าเราจะตีได้ถ้าติด crit นะครับจะตีได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับก็คือแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับประมาณนั้นนะครับผมอ่านี่คือสมมตินะครับอ่านะครับเราก็ดู skill นะตัวไหนแบบแรงๆบ้างเนี่ยเนี่ยสองตัว สองร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แรงนะอ่าก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับมีเลือดไหลด้วยนะครับอันนี้คือตัวละครที่ทำ damage แรงๆถ้าเราไปใส่กับตัวละครที่ไม่ใช่ damage แรงๆได้ไหมก็ใส่ได้แต่ว่าผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าที่ควรอย่างเช่นว่าอ้าวเอามัตสึโมโตะมานะครับตี หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสายที่ไม่ใช่สายแบบโจมตีอยู่แล้วอ่ะเป็นสายป้องกันนะครับ damage ที่เขาทำจะไม่แรงเท่ากับตัวละครที่สมมุติว่า skill damage เท่ากันแต่ว่าการโจมตี status พื้นฐานนั้นไม่เท่ากันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นป้องกันใช่ไหมเราไปใส่โจมตีไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้นะครับกลับมาโทที่สองนะครับก็คือ soul ต่อสู้แก้แค้นนั่นเองนะครับอันนี้จะเพิ่ม เอช พี นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราสะท้อน damage ให้กับแถวหน้าเราจะใส่ตัวละครไหนก็ได้ที่อยู่แถวหน้าแต่ตัวละครที่แนะนำไม่ใส่ก็คือตัวที่เป็นบล็อกอย่างเช่นโยรุจิมัตสึโมโตะร่าง ยู อาร์ ใช่ไหมครับเป็นสายถึกเป็นสายป้องกันอันนั้นน่ะสมควรที่จะใส่นะครับผมตัวละครนั้นใส่ได้หมดเลยเท็กไซก็ใส่ได้นะครับจะเพิ่มนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการติดสะท้อนนั่นเองนะครับต่อเนื่องสองรอบแต่จะมีผลแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือสองรอบนี้หมดไปก็จะไม่มีผลแล้วนะครับหมดสอง turn นั้นนะครับก็คือการสะท้อน damage นั่นเองสมมุติเขาโจมตีมา หนึ่งพัน เขาก็อาจจะได้รับประมาณห้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่การโจมตีของฝ่ายศัตรูนะครับต่อมานะครับโซต่อสู้ทำร้ายนะครับก็จะเพิ่ม เอ ที เค นะครับ เอ ที เค อัตรา Critical Critical อย่างที่บอกไปก็คือเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่าของเรานั่นเองนะครับมีเปอร์เซ็นต์แค่ สี่จุดห้า ถ้าเราอัพเยอะๆก็ยิ่งดีนะครับผมกับแต้ม damage นะครับอัตรา damage สี่จุดห้า นะครับเปอร์เซ็นต์ก็คืออัตรา damage ก็คือก็คืออัตราของเรานั่นเองนะครับอัตราที่จะติด damage นะครับเปอร์เซ็นต์นี้นะครับจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับแรงขึ้นมากกว่า เอ ที เค ก็คือถ้าใส่กับตัวที่เป็น damage แรงๆนะครับ skill นี้เจ๋งมากผมแนะนำเลยครับใส่ตัวเบคุยะจะดีมากเลยนะครับหรือเบคุยะจะไปใส่ cri ต่อสู้ก็ได้เช่นกันนะครับตัวละครตีเดี่ยวก็ได้ตีหมู่ก็ยิ่งดีนะครับผมมาดูที่โซต่อสู้ทำร้ายกับโซต่อสู้ critical กันดีกว่านะครับมันต่างกันไหมมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่เพียงโซต่อสู้ทำลายนั้นจะเพิ่ม critical น้อยกว่าโซต่อสู้ critical ก็อย่างที่บอกอยู่แล้วนะครับ critical ก็จะเพิ่มเยอะกว่าเห็นไหมเริ่มมาที่ หกเปอร์เซ็นต์ กับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ความพิเศษของโซต่อสู้ทำลายนั้นจะเพิ่มอัตรา damage ด้วยนั่นเองนะครับ damage ที่ออกมาก็จะแรงกว่านะครับแรงกว่าโซต่อสู้ critical แต่ critical นั้นนะครับจะมี damage critical ออกเยอะบ่อยมากกว่านะครับอ่าออกบ่อยแล้วก็มีแต้มความแข็งแกร่งของ critical ก็คือก็เปอร์เซ็นต์ของ critical จะสูงกว่า ใส่กับโซต่อสู้ทำร้ายนะครับเราต้องการ damage ก็ใส่โซต่อสู้ทำร้ายเราต้องการ critical มากก็ใส่โซต่อสู้ cri สำหรับ rune จิตใจกับ rune กล้าหาญนี้แตกต่างกันยังไงนะครับระหว่างไอ้รูปโล่นี้นะครับก็คือโล่นี่ครับจะเพิ่มบล็อกนะครับเพิ่มบล็อกมากกว่านะครับ rune อื่น หรือว่า rune จิตใจนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับการบล็อกเนี่ยแนะนำใส่กับตัวละครที่เพิ่มบล็อกอยู่แล้วนะครับตัวละครที่มีบล็อกนะครับในในตัวนะครับที่เป็นอย่างเช่นโยรุจิเพิ่มบล็อกตัวเองนะครับอ่าก็ใส่กับตัวละครนั้นจะได้ติดบล็อกบ่อยๆนะครับเราจะหวังผลกับตัวนั้นได้ดีมากกว่า ส่วนโซต่อสู้จิตใจนะครับก็จะเป็นอัตราบล็อกเนี่ยไม่ได้มากเท่ากับกล้าหาญนะครับก็ใส่ตัวไหนก็ได้ที่เป็นถึกๆ เราจะหวังบล็อกแค่ได้บางกรณีนะครับอืมอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ rune ทองหักนะครับจะเพิ่ม damage แล้วก็ defense นั่นเองนะครับแล้วก็ฮิตแล้วก็ความแกร่งเอฟเฟกต์หลายๆคนก็จะสงสัยใช่ไหมครับว่าฮิตนั้นทำหน้าที่อะไรกันแน่นะครับหลายเกมเราก็จะเอ่อมันคือแม่นยำใช่ไหมพี่มันคือการตีหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับเกมนี้จะเป็นฮิตก็คือเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ของ skill นั้นๆอย่างเช่นโทจิโร่นะครับจะทำเอฟเฟกต์ให้ศัตรูทำให้แข็งได้นะครับอ่าหรือว่ามาซึโมโตะทำให้ใบ้ได้นะครับนี่แหละครับก็คือการฮิตของเกมนี้นะครับฮิตก็คือค่าเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับอย่างเช่นโทจิโร่อาจมีโอกาสติดแข็ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไงดีให้เพิ่มนะครับก็แนะนำให้ใส่ฮิตนี้จะเพิ่มเอฟเฟกต์ของการติดแข็งนั่นเองนะครับผมหรือว่ามาซึโมโตะนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ติดใบเพิ่มอันนี้ไปนะครับอีก หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มให้เขาติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนแต้มความแข็งแกร่งเอฟเฟกต์นั่นคืออะไรนะครับความแข็งแกร่งของเอฟเฟกต์ก็คือนะครับเอฟเฟกต์ที่ติดการเลือดไหลเลือดไหลก็จะแรงขึ้นนั่นเองเป็นหกแต้มก็เลือดไหลติดพิษอะไรพวกนี้ครับที่ติดทำให้ลดเลือดนะครับก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองสำหรับโซต่อสู้ทองหักนะครับใส่พวกมายุริเพิ่มพิษได้เออแล้วก็ยืนนานได้ด้วยหรือว่าจะไปใส่โทจิโร่เพิ่มเอฟเฟกต์ในการติดแข็งมัตสึโมโตะอะไรพวกนี้ครับหรือว่าซูเฮที่เป็น เอส อาร์ นะครับติดใบได้เหมือนกันนะครับอ่าแนวตัวละครที่สามารถติดใบแนะนำใส่สำหรับทองหักเลยนะครับจะมีที่คล้ายกันอยู่นะครับก็คือโซต่อสู้ที่ชื่อว่านี่เลยครับอ่าเพิ่ม เอช พี แล้วก็ Effect นะฮะ Hit Effect เห็นไหมครับว่าเพิ่มอันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ถ้า rune เราไม่มีที่เจ้าทองหักนะครับก็ใส่ rune แจ่มแจ้งที่เป็นสีม่วงได้เหมือนกันหรือว่าสีฟ้าก็มีนะครับนี่ที่ข้างล่างเลยนะครับก็มีเหมือนกันต่อมานะครับเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัว A นะครับสำหรับมือเปื้อนเลือดนะครับทำให้ damage เลือดไหลเนี่ยของตัวเองเพิ่มขึ้นสำหรับ rune มือเปื้อนเลือดนะครับนะมือเปื้อนเลือดเนี่ยจะเพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ทำให้ damage เลือดไหล damage เลือดไหลเนี่ยก็จะมีพวกโทเซนเบียคุยะนะครับพวกนี้เนี่ยที่จะทำให้เลือดไหลได้นะครับหรือว่างินก็ได้เห็นไหมครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ตามรูปนี้นะครับมันจะเป็นรูปเลือดไหลลงมานะครับอันนี้คือการติดแล้วนะครับและไอโซนนี้ครับเขาจะเพิ่มส่วนนั้นแหละครับทำให้เลือดไหลนั้นแรงขึ้นส่วน rune ต่อไปก็คือต่อสู้ระแวงนะครับต่อสู้ระแวงนี้นะครับจะเป็นโซต่อสู้ที่ทำให้ศัตรูนั้นที่ตีมานะครับ damage ลดลงอ่าเป็น ห้าจุดสี่ แต้มไม่เป็นอัตรานะอันนี้คือติดเลยนะครับก็คือ damage นั้นลดลงเลย ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ใส่กับพวกโยรุจิได้เหมือนกันนะครับหรือว่าตัวที่เป็นรูปโล่นั่นแหละนะครับต่อไปนะครับโซต่อสู้มองกระจ่างนะครับจะเป็นโซต่อสู้ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับเมื่อนะครับเขาโจมตีมามีโอกาสที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นมองข้าม defense นั่นเองนะครับก็คือมองข้ามเกราะป้องกันนะครับเขามีเกราะมาเท่าไหร่มองข้ามหมดเลยครับเขาจะตีแบบไปโดน damage แบบ pure ๆนั่นเองนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ดีม มากๆ ใส่กับตัวที่ damage แรงๆ อย่างเช่นเบียร์ก็ได้นะครับ เคมปาจิยิ่งดีมากๆเลยนะครับ เคมปาจิเนี่ยใส่แบบอะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ ใครมีก็แนะนำอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปโซต่อสู้ร่างเศษเสี้ยวนะครับ ก็จะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวเอง และหลังจากสร้าง damage แล้วนะครับ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายที่โดนโจมตีไปแล้วนะครับ สร้าง damage เพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบนั่นเอง ก็ง่ายๆว่าศัตรูที่โดนโจมตีไปแล้วนั้นนะครับจะโดนเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่โอกาสนั้นมีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อ่า ชิ้นนี้ก็ดีมากๆ แต่เราก็ต้องอัพเยอะๆนะครับ ถึงจะมีผลนะครับ ถ้าเราติดก็เป็นดวงที่ดีมากๆเลยนะครับ อ่า สำหรับชิ้นนี้โซต่อสู้ล่างเศษเซียว แนะนำใส่กับตัวละครที่ตีหมู่อย่างเช่นมายูรินะครับ แนะนำอย่างสูงเลยนะครับ ที่เหลือ skill ม่วงนะครับ สีม่วงเนี้ยครับ แค่เรื่องของได้ option นะมาน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ มันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยนะครับผม และแน่นอนครับ โซต่อสู้มีความพิเศษด้วยนะครับผมนะ ถ้านะครับที่มีคำว่ารองเท้าแบบนี้นะครับ นี่เห็นรองเท้าไหมครับ มีแสงวิ้งวิ้งอันนี้คือโบนัสที่เราได้นะครับ มันจะเพิ่มแบบไหนนั้น มันแค่เพิ่มเรื่องของแบบ เอ ที เค แรงขึ้น แต่เราอาจจะไม่เห็นนะครับ มันเพิ่มโบนัสนะในส่วนที่เราใส่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะติดง่ายขึ้นสำหรับคนที่ใส่นะครับ เขาก็เลยรีหากันเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นเราไปดูที่เบียร์คุยะของผมนะครับ กดที่หลอมใหม่ เห็นไหมครับว่าโซต่อสู้ปัจจุบันยังไม่มีความถนัด หลอมอันใหม่นะครับ โอกาสได้ความถนัด อัพ status เพิ่ม เห็นไหมครับต่อเวลารีนะครับ ก็หาตัวละครที่มันตรงสายนะครับ เราจะดูสายได้ไงเรากดไปที่พื้นฐานเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นรูปรองเท้า อันนี้เป็นรูปดาบนะครับ carry อย่างเช่นที่ผมใส่ถูกต้องก็จะมีตัวนี้เลยนะครับนี่มัตสึโมโตะที่เป็นรูปรองเท้าเห็นไหมครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับสายเติมนะครับที่จะหาไอ้เจ้าที่รีนันนะนะครับ ก็มารีหาเจ้ารองเท้านะครับหรือว่าสายที่ตรงของเรานะครับ และแน่นอนครับสำหรับความถนัดของโซต่อสู้นั้นจะเพิ่มเรื่องของการชนะท่าต่างๆด้วยนะครับเห็นท่าตรงข้างซ้ายมือไหมครับที่มีรูปดาบชนะรองเท้ารองเท้าชนะโล่เห็นไหมครับแน่นอนว่าไอ้ตรงนี้ครับจะเพิ่มความถนัดในส่วนตรงนั้นด้วยทำให้ศัตรูนั้นโดน damage แรงขึ้น อย่างเช่นเราใส่ carry ที่เป็นรูปดาบแดง ไปตีกับรองเท้านะครับ damage ที่ได้รับของรองเท้านั้นจะโดนแรงขึ้นแบบทวีคูณนั่นเอง นั่นแหละครับคือความสำคัญและความเก่งกาจของ rune ที่เราใส่ถูกความถนัดของตัวละครนะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหม เอ ที เค นะครับ ทางทักษะชนะทาง Defense Defense ชนะทาง เอ ที เค เมื่อชนะทางจะสร้าง damage เพิ่มเติม เห็นไหมครับว่าส่วนตรงนี้สำคัญอย่างมากเลย ใครที่เป็นสายเติมนะครับ ก็หาไอชิ้นส่วนนั้นนะเอามารีนะครับ แล้วก็หาความถนัดของอ่าของ rune นั้นมาใส่นะครับ มันจะเพิ่มแบบทวีคูณมากๆ หรือว่าใครสายฟรีนะครับ เล่นเป็นนานๆ แล้วได้ชิ้นนั้นมานะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ไปหามาแล้วก็รี rune option ให้ตรง หรือถ้าใครดวงดีนะครับ ดวงดีๆเนี่ย แน่นอนว่าคุณทำ damage ได้มากพอสมควรเลย อย่างเช่นทุกคนเวลาเป็นลงท้าทายเนี่ย โอ้ยตีไม่ไหวเลยครับ ก็ดูสลับตัวละครเห็นไหมว่า เนี่ยรองเท้าเยอะมากเลย เราก็เอาตัวเนี่ยนะครับรูปดาบเนี่ยไปตีเขานะครับก็ยิ่งจะทำให้ตัวหน้าที่ยืนตรงนี้นะครับตายเร็วขึ้นนั่นเองทำ damage มากกว่าปกติค่าความสัมพันธ์ของเกมนี้สำคัญมากๆเลยถ้าใครรู้ส่วนตรงนี้เข้าไปนะครับก็ยิ่งทำให้คุณนั้นเก่งมากกว่าเดิมนั่นเองและแน่นอนครับว่าคุณจะไป พี พี เนี่ยครับคุณชนะทางได้แน่นอนนะครับถ้าเราจัดทีมที่ผมบอกเมื่อกี้เป็นนะครับในการแบบว่าชนะทางไหนบ้างแล้วก็ใส่ rune ยังไงนะครับคุณ top หนึ่งแน่นอนนะครับถ้าแบบว่าใครที่จะหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเริ่มก่อนอะไรแบบนี้นะครับเริ่มก่อนทำ damage ได้ก่อนหรือว่าเราชนะทางมีสิทธิ์ที่จะชนะสูงมากใครอยากแข่งกับเพื่อนอยากตีเพื่อนๆนะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำดูแล้วกันนะครับจะช่วยของการลง arena แล้วก็ไต่หอได้ง่ายขึ้นแล้วก็การผ่านด่านทั่วไปด้วยนะครับและเทคนิคการใส่ rune แบบฉบับง่ายมากนะครับสำหรับแบบสายฟรีไม่อยากคิดเยอะนะครับผมก็กดไปที่ status ตรงนี้เลยนะครับอย่างเช่นว่าเราต้องใส่แบบอุ้ยมีอ่าเจ้าโตโซต่อสู้ทำร้ายไปใส่ใครดีนะครับผมก็แนะนำใช่ไหมว่าตัวไหนที่ damage แรงใส่ตัวนั้นแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนแรงนะครับก็นี่เลยครับคำว่าข้อมูลเห็นไหมครับนี่ครับเป็นรูปดาบไขว้ตรงนี้ สองหมื่นสามพันสองร้อยสิบสาม เห็นไหมว่าตัวนี้แรงเลยหรือว่าไปดูตัวอื่นนะครับลองไปเทียบค่าดูเห็นไหมตัวนี้ก็จะไม่แรงเท่าไหร่เห็นไหมครับ อ่าก็อ้าวตัวไหนแรงสุดเห็นไหมครับว่าก็คือเบียร์คุยะนั่นเองผมก็ไปใส่เบียร์คุยะสำหรับตัวที่ตีแรงที่สุด นะครับอันนี้คือสำหรับสายที่แบบว่าอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเรียบง่ายนะครับไม่คิดมากใช่ไหมครับก็ดูตรง status เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วแล้วก็เอ้ยแล้วตัวไหนแท้งถึกแล้วครับผมอ่ะมาดูที่โยริจิก่อนอ่ะกดเข้าไปนะครับนี่เพิ่ม defense เห็นไหม defense อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นั่นเองเลือดอยู่ปานประมาณ หนึ่งแสน เห็นไหมครับเยอะจัด อ่ะแล้วดูมัตสึโมโตะเท่าไหร่โอ้เห็นไหม แปดหมื่นเจ็ดพัน อ่าตอนนี้คือดาวมันยังน้อยไงก็เลยเบาแสดงว่าคุณต้องไปใส่กับโยริจิก่อนแล้วค่อยมาใส่กับมัตสึโมโตะนะครับถ้าใครถึกกว่าก็ใส่ลงทีมก่อนประมาณนี้ครับเทคนิคดูกันง่ายๆเลยนะครับที่เหลือจะเป็นเชิงลึกที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็กดที่ Fully Attack นะครับก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดแช่แข็งเห็นไหมครับแช่แข็งทำอะไรได้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เห็นไหมครับก็จะเพิ่มส่วนนั้นด้วยส่วนของฮิตที่บอกไปนะครับผมก็ใส่เป็นลูกกระตาเห็นไหมครับ เพิ่ม Hit Effect สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมก็จะเพิ่มส่วนของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีกเป็น ยี่สิบแปด จุดอะไรอ่ะ เจ็ดห้า นะเห็นไหมครับก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็ยิ่งอัพเป็น สี่ห้า ดาวก็ยิ่งเพิ่มเยอะโอกาสติดก็จะง่ายขึ้นนั่นเองโอเคครับทุกคนนะครับพอจะรู้ค่าสถานะเกมนี้ได้บ้างหรือยังนะครับก็นะครับเอาไว้ใช้กับตัวหน้าๆที่มานะครับก็เป็นผลประกอบการได้ดีก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเป็นไงกันบ้างครับเจอกันหรือเปล่านะครับมันอยู่ในคลิปนี่แหละนะครับมันอยู่แบบแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวครับลองสังเกตดีๆนะครับถ้าใครยังหาไม่เจอถ้าใครเจอแล้วก็ยินดีด้วยนะครับคุณได้ไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทหรือว่าคนนั้นอาจจะได้สองรอบก็ได้นะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ